อันนี้มีแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าโบเป็นคนที่เคยจัดฟันแล้วหลังจัดฟันเนี่ยมันต้องใส่รีเทนเนอร์ไปตลอดชีวิต บางทีเราก็ลืมใส่ การลืมใส่รีเทนเนอร์เนี่ยมันก็ทำให้เกิดแบบเหงือกร่นนะคะ พอเรากลับไปใส่แล้วถอดออกมาเวลาเราแปรงฟันเนี่ย มันจะมีเลือดออกตามไรฟันบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รีเทนเนอร์เวลาที่เราถอดออกมาเนี่ยมันจะมีคราบหินปูนคราบ plaque เนี่ยเกาะอยู่โบก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันจะเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่าเลยทำให้โบรู้สึกว่าต้องมองหาตัวช่วยใหม่ในการแบบว่าที่มาจะรักษาช่องปากอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ตัวช่วยนะคะก็จะมีไหมขัดฟัน น้ำยาบ้วนปาก ซึ่งคนจัดฟันมันจะมีร่องฟันที่แบบเราไม่สามารถแบบแคะได้เราต้องใช้ไหมขัดฟันเนี่ยช่วยขัดฟัน แต่ว่าตัวช่วยหลักๆของโบเลยก็คือยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระค่ะ เขาเคลมมาเลยนะว่าใช้แล้วไม่ว่าจะโรคเหงือกกลิ่นปากรากฟัน ดีขึ้นพร้อมกันต้องยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระค่ะ อันนี้มันเป็นเนื้อครีมมันใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้แค่เท่าแบบเม็ดถั่วเขียวแบบเล็กนิดเดียวเลยอะค่ะ ใช้แล้วฟองเนี่ยเต็มปากเลยค่ะ ประหยัดมากบอกเลย ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาลองใช้ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระนะคะ เพราะมันช่วยขจัดคราบพลัคคราบหินปูนนะคะทำให้ฟันขาวขึ้น ลมหายใจหอมสดชื่นด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองใช้นะคะ หลอดหนึ่งใช้น้อยแล้วก็ใช้ได้นานค่ะ
ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ อุดมไปด้วยสมุนไพรจากธรรมชาติ
เรื่องเหงือกกลิ่นปากรากฟัน ดีขึ้นพร้อมกัน ต้องยาสีฟันถั่วแระท่านที่ต้องการอยากจะซื้อใช้หรือเป็นตัวแทน โทรหาเราสิครับ 093 2424 226 097 496 9888